A black and white species of what mammal has the scientific name Mephitis mephitis, which can be translated to smelly smelly?
Zebra.
Skunk.
Skunk, of course.
Just the one pass for you, Richard. The actor who plays in NYPD Blue and in CSI Miami is David Caruso. Five correct, however, in that round, bringing you to a total of 18. Thank you. Well done. After the break, our final two contenders, Tom and Pallavi, take your chair again.
Starting tonight, 9:30 on SBS and on demand.
Song Under Pressure. Which rapper had the number one early 90s hit Ice Ice Baby? Vanilla Ice. Correct.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเจอกันช่วง
Famous
เย็นๆนะวันหยุดวันนี้กลิน ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับไม่ได้ทำกับข้าวอะไรมากมายทำสเต็กหมูนะคะทำสเต็กหมูมานั่งกินข้าวเย็นกับลุงนะครับ แล้ว ดื่มนิดหน่อย
By Richard Wagner for his
<laughs> You not drink with me today?
No, don't drink.
No, Why?
No alcohol.
Now the Valkyries
<laughs>
<laughs>
Cheers.
โอเค
No passes, five correct. You are now leading.
ทำสเต็กหมูทาน กินง่ายๆบ้างพี่น้องเอ๋ยกินกับข้าวไทยก็ ยุ่งยากนิดนึงเวลาทำข้าวพี่น้องคงแปลกใจนะฮะว่า ทำไมมีต้นไอ้ใบแมงลักอยู่บนโต๊ะนะพอดีกลินไปเดิน ร้านขายต้นไม้มา ไปได้ใบแมงลักมาสวยมากพี่น้องสวยมากเลยต้นรับแข็งแรงมากต้นใหญ่มากเลย อันนี้กลินก็จะเอาไปแยกลงในกระถางนะฮะ ช่วงนี้ออสเตรเลียเป็นหน้าร้อนนะฮะเราก็คือจะปลูกพวกผักอะไรอย่างเงี้ยได้ผลนะฮะเพราะว่าถ้าหนาวมันก็แข็งเป็นน้ำแข็งตายไปซะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พอดีว่ากลินได้มาก็จะแยกนะฮะก็เลยซื้อไว้เห็นมันสวยก็เลยเอามาวางไว้บนโต๊ะอาหารนะฮะ <laughs> ก็กะว่าเดี๋ยวจะไป ซื้อดินซื้อกระถางมาแล้วก็แยกลงกระถางนะฮะเอาลงดินก็ไม่ค่อยได้ผลพี่น้องต้องเอาลงกระถางนะฮะปลูกในกระถางเพื่อซื้อมาครั้งที่แล้วแล้วต้นไม่ได้สวยขนาดนี้นะฮะก็เอาให้เพื่อนไป
Oval was an
เอาให้เพื่อนไปปลูกก็คือมันไม่ค่อยโตอ่ะพี่น้องมันไม่ค่อยโตอ่ะ
Correct.
ก็ลินเอาปลูกไว้ในกระถางของตัวเองสองต้นก็ติดแต่ว่ายังไม่ค่อยโตแต่นี่มันต้นใหญ่
Stars American Stars Telly Savalas.
มัน
Which
เหมือนดูแข็งแรงอ่ะ
actress and model Barbara
ก็คือเหมือนเด็ด
in 1985
แกงได้เลยนะฮะแกงหน่อไม้แกงอะไรได้เลย
Three. Which non-contiguous American
<laughs> ใบแมงลักนะฮะใบพระอีตูฮะทางอีสานเรียกพระอีตู
67 was known as Seward's Folly after the man
ทางเหนือเรียกก้อมก้อพี่น้อง <laughs> ก้อมก้อ
Correct. In the Australian film Two Hands, who co-stars as the romantic lead Alice opposite Heath Ledger?
Night is safe for you, okay? Is it
Sorry?
yeah, the one that's for
Me? Yeah, it's good.
62 to 73, Australian military
yeah.
Thank you. Very nice.
personnel were sent to Southeast Asia to participate in which major war?
Tomorrow is happen พี่น้องว่าวัน
Which Preliminary sketch
ว่าหน้าร้อนก็ยังมีฝนนะฮะออสเตรเลียแปลกนะ
Word for animation.
มีฝนเมื่อคืนฝนตกเยอะมากพายุเข้า
Pilgrim.
ทั้งฟ้าร้องฟ้าอะไร
A portmanteau of burqa and bikini is the name of what two-piece swimsuit invented by Australian fashion designer Ahidi
ฝนตกเยอะมากเลยอ่ะ What is
Put it up here.
Zanetti?
It doesn't fall.
Burkini.
อ๋อ
Correct. Two answers for you, Pallavi. In Two Hands, the romantic lead opposite the late great Heath Ledger was Rose
เหมาะแบบ
Very nice.
Byrne, and derived from the ancient Greek for addition is prosthesis, or prosthetic. You still got 7 correct,
เดี๋ยวเพื่อนก็จะเข้ามาเอา
bringing you to a total, Pallavi, of 20.
ไอ้กะเพรากลินตัดกะเพราให้มันโตก็ปลูกไว้ในกระถางแล้ววันนี้อยากจะให้มันแตกก็เลยตัดแล้วก็ทีนี้ก็กินไม่ทันก็เลยโทรเรียกเพื่อนมาเอา
Those final scores. In fourth place with 12 points is Kieran. In third place with 18 points is Richard. In second place with 19 points is Tom. And in first place,
ผักไปซื้อของเขาแพงมากเลยนะพี่น้องกระพุงกะเพราแพงมากเลย
22 is Pallavi.
ที่ส่งมาจากไทยอะแพ็คหนึ่งนี่ประมาณ 7-8 ดอลนิดเดียวเอง
Special congratulations to
ก็อะไรที่เราปลูกได้เราก็ปลูกเองนะแต่ก็ปลูกได้เฉพาะหน้านี้ระยะสั้นๆ3
Pallavi. We will see you weekly final.
เดือนนี่แหละผักที่แบบว่าล้มลุกอย่างเช่น กะเพรา
And that is our show for tonight. Thank you
โหระพาอะไรเงี้ยก็ปลูกช่วงนี้นะฮะปลูกเสร็จแล้วทีนี้พอมันติดเก็บยอดรายได้เราเก็บแล้วก็เข้าห้องฟิตไว้พี่น้องเอาไว้กินหน้าที่มันไม่มีก็ใช้ได้ก็ดีเหมือนกัน
for watching. I playing along to apply. Do join us again tomorrow evening. I'm Jennifer Byrne.
It's what you use this to cook with.
Pardon?
What you use that to cook for.
Cook for Thai food something like it herb, so it's good smelling.
It's good.
Australia takes the first steps out of recession. The government declares a comeback, but also warns
You think tomorrow is will have rain but
Technically,
I think rain soon.
Australia's recession may be over,
now?
Yeah.
but Australia's economic recovery is not.
อ๋อ
Defending Australia.
ลุงบอกว่า
The US ambassador accuses China of spreading fabricated images
ข่าวก็ยังจะมี ฝนตกนะอาจจะตกเร็วๆนี้ด้วย วันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันไม่มีแดดเลยพี่น้องกลินหยุดแล้วซักผ้าทิ้งไว้
The top law officer in the US says there's no evidence that
ก็ไม่แห้งดีนะต้องเข้าเครื่องอบอีกทีหนึ่ง
fraud that would change the outcome of the election. But the president Still appears unconvincing. And the key role Australia's playing in a mission to retrieve the first ever samples from inside an asteroid. This is SBS World News with Janice Peterson. Good evening. Australia is technically out of recession, but we've been warned the nation's
Is it okay?
มี
economic recovery from COVID-19 will be long and painful.
เอาละ But I have lunch too much today.
The government declaring today's better than expected national accounts a
กระบับ very big.
Okay, yeah.
comeback.
ก็เลยไป
Warns the numbers
วันนี้มันหยุดก็เลยเดินออกไป
that a million
ซื้อพัดลมพี่น้องซื้อพัดลมมาเอามาไว้ในห้องนอนบางครั้งเราไม่อยากเปิดแอร์
For the government, just in time for Christmas.
เราอยากจะเปิดพัดลม ไว้ไกลๆ แต่นี่พัดลมมันเป็นพัดลมเพดานมันใหญ่เกินไปแล้วมัน
The economic recovery
เย็นเกินนะเสียงมันดังเกินบุ้มบุ้มบุ้มมันใหญ่ก็เลยอยากได้พัดลมเล็กๆมาเป่า
After plummeting 7%, GDP climbed 3.3% in September, the biggest
อะไรอย่างเงี้ยให้ห้องมันระบายอะไรอย่างเงี้ย เลยไปหาซื้อเลยไป ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อ
since 1976.
ไปกินไอ้นั่นพี่น้องไปกินข้าวกลางวัน ไปซื้อกระบับพี่น้อง
Still 3.8% smaller
กระบับก็คือมันเป็นอาหารอิสลามนะฮะเป็นอาหารอิสลาม
year ago. Technically, Australia's recession may be over,
เป็นพวกของแขกเขาอะนะ
but Australia's economic recovery is not.
ที่จริงทางอาหรับอะเขาเรียกชวาม่านะฮะมีไก่มีเนื้อนะฮะมีไก่มีเนื้อ
Spending to 7.9%.
แต่เอาที่มันเอามาขายในออสเตรเลียมันใหญ่มากมันทำ
Safer spending.
ไซส์ขนาดเนี้ยพี่น้อง
Victoria
ยาวขนาดเนี้ย
locked down due to a second wave
กลินสั่งมาออเดอร์หนึ่งกระบับ
What's that?
I talk about the กระบับ very big, not same in the Bahrain before I'm stay in Bahrain,
Unemployment rate has dropped from its peak of
so they not have big size like that. They will make small size, one size
All right. Mm.
Economic news has on
around 300 fin,
The Reserve Bank governor warns.
300 fin, something like that,
These positive figures, though, cannot hide the reality.
$2-3 only.
All right.
But in Australia expensive.
Long out.
<laughs> แพงมากที่ออสเตรเลีย10กว่าเหรียญนะพี่น้อง11เหรียญนะ
The level of output.
แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยพี่น้องเพราะว่าคือมันเป็นร้านของคนตุรกีก็คือเป็นโซนแขกโซนอาหรับเขาทำรสชาติก็คือเหมือนเหมือนกัน
For millions of Australians.
แต่มันอันใหญ่มากพี่น้องคือนี่อิ่มๆก็เลยบอกวันนี้เลยจะกินอาหารเบาๆกลับมาถึงบ้านลุงอยากกินสเต็กหมูอีก
Conceding The Treasurer
ก็ไม่ได้เบาอีกแล้ว
government's unprecedented spending
ก็เลยวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าจัดหนักมากเลยกินมื้อกลางวันก็หนักมามื้อเย็นจัดสเต็กอีก
But as
ก็เลยเอาผักเยอะหน่อยมีผักหลายๆอย่าง
they are tapering
แครอท
My fear is
มันฝรั่ง
there will be a
What is name that I
as the government
want that salad เนี่ย
economic
that good taste นะ
because they're in a rush.
Spinach.
Spinach
Mocked for what sounds to
กลินก็ไม่รู้จักหรอกนะผักอันนี้เป็นผักของฝรั่งเขาอร่อยพี่น้องน่าเอามาลวกจิ้มน้ำพริก <laughs> จิ้มน้ำพริกปลาร้าถ้าอร่อย So I think it may ยาวอ่ะ No.
Mm.
In slowness when something
เห็นรถขับผ่านก็นึกว่ารถเพื่อน
the job.
Josh Frydenberg careful to share the spotlight.
This comeback belongs to the Australian people. It belongs to the Australian people.
คือเพื่อนจะมาเอาใบกะเพรา
More than a million unemployed Australians
นี่นางมี booking ลูกค้าตอน
is too real.
5 โมง
Eason, SBS.
กว่าจะเสร็จต้อง late หน่อย
Well, SBS finance editor
วันนี้ก็เลยหยุด
joins me now.
พักผ่อนบ้างพี่น้องเหย
This headline result is positive, but there's still a long way to go to total economic recovery.
Janice, the Australian economy is facing many challenges like rising tensions with China, weak wages
ทำงานทุกวันก็เงินก็อยากได้พี่น้องแต่ร่างกายเราสังขารเราไม่ให้
business investment.
มันก็เหนื่อยเนาะ
Some of those
แหนหมอนวดเนาะไม่ใช่เป็นงาน <laughs> ออฟฟิศอะไรขีดขีดเขียนเขียน
and they still persist today.
ก็เอาแรงกายแรงไปทุบไปแลกกับเงินถึงจะได้เงินมาไม่ใช่เรื่องง่าย
And while today's result pulls it out of a technical recession on an annual basis, it's
ๆ I talk about my work is massager, so
It's not
really heavy work.
you and
Superstar.
<laughs> You are doing difficult to
It's important to remember that people don't feel a recession through GDP data.
got money.
They typically feel it through the jobs market.
Karina superstar massager.
Very high unemployment. It's likely even to get above the 7% that we saw in October. And that's because even though we had a jump in economic activity, the economy isn't operating at full capacity. There's still plenty of people applying for any given job, so we're not generating much wage growth, and that is going to be a challenge.
Also challenging are the international border closures, which means
คือร้านที่กลินไปอยู่มันเป็นร้านคนจีน เป็นร้านจีน แล้วหมอนวดก็เป็นคนจีนคนเวียดนาม นี้คนไทยมีแค่สองคนมีกลิ่นกับเพื่อน มันก็จะแบบว่า
And I'll be back later in the bulletin with how
พูดง่ายๆขายดีหน่อยพี่น้องเหอะ <laughs> ก็จะลูกค้าก็จะถ้านวดไทยเขาคือจะมีแค่กลินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหนื่อยกันหน่อย
To directly appeal to the
ส่วนมากก็จะมีงานเยอะกว่าเขาเพื่อนหน่อย
The relationship
แต่ก็ยังว่านะถ้าเราอยู่กันแค่สองคน ถ้าลูกค้ามาเยอะเกินไปมันไม่ไหวมันก็เหนื่อยนะ
Newspaper publishes more inflammatory cartoons and doctored images.
วันนี้ก็ลินหยุดเพื่อนทำงานโทรมาบ่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว้ายเธอไม่อยู่ฉันน่ะเหนื่อยมากเลยนู่นนี่นั่น <laughs> บอกว่าทนเอาเปลี่ยนกันวันไหนที่เธอหยุดฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
The caption, apologise, but China has refused to do so.
Is truly appalling. It is deeply offensive.
That was the Prime Minister's reaction to the first fake image. The new one only likely to fuel the fire as even more surface in China's state-run newspaper.
This is Beijing talking to itself. So its diplomats get rewarded by looking strong and engaging in struggle. That's what Xi Jinping loves most.
At risk of being marginalised, Scott Morrison appealed Directly to the Chinese diaspora on social messaging app WeChat.
ตอนแรกก็ถึงว่าจะทำเสนอวิธีทำสเต็กนะฮะ
His post will not weaken everyone's respect and appreciation for the Australian Chinese community.
แต่ มาคิด ดูอ๋อสเต็กใครก็ทำเป็นมันไม่ได้ทำยาก
We recognise, deeply appreciate and value the contributions generations of Chinese immigrants
แค่เกลือโรยๆพริกไทยโรยๆก็เข้าเตาอบถ้าไม่เข้าเตาอบก็
made to Australia. In relation to the allegations of war crimes in Afghanistan, the Prime Minister reiterated honest and transparent procedures have been established
ใช้แบบ กริลในกระทะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรา สะดวก บางครั้งก็เลยขี้เกียจก็เลยเอาเข้าใน
supporting fully democratic country should do.
air fryer อ่ะหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ
US ambassador agreeing Australia responsibly investigated and disclosed allegations.
เหมือนกันพี่น้อง แต่ว่าเราก็ตั้งเวลาให้ ประมาณถ้าเราจะกินแบบว่า
China would do well to follow its example.
ไม่สุกมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันจะเอาไว้นาน
A US State Department spokesperson going a step further.
แต่ถ้าเราต้องการแบบว่าเกรียมๆหน่อยเราก็เอาไว้นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
As the CCP spreads disinformation, it covers up horrendous human rights abuses, including the detention of more than a million Muslims in Xinjiang.
This is about China isolating itself by its actions, and they have never been more isolated than they are now.
As the war of words continues, so does the economic battle, with China targeting Australian exports. The price of this stout may only grow.
ไวน์กะเลนจะกินทุกวันพี่น้องส่วนมากอะ
Australia has economic conflict.
แทบจะทุกวันแหละ เป็นบางวันที่ว่าที่อาหาร
This is a very serious situation.
China's our number one trade.
ไม่ค่อยถูกปากอะไรเงี้ย
It relies on whether or not we can get the relationship with China
ก็จะกิน ก็ไม่กินแต่ถ้าส่วนมากเราก็จะกินทุกวันเพราะว่า
into a much better place.
ไวน์เนี่ยถ้าเรากินแบบ ว่ากินทุกวันมันก็
Relationship that's never been more tense.
ดีสุขภาพนะพี่น้องมันไปช่วยระบบแบบว่า
Shobha Krishnan, SBS World News.
คนที่เป็นโรคความดันคนที่เป็นโรค
US Attorney General William Barr, a prominent Trump loyalist, has declared the Justice Department has found no evidence of
อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยปรับ สมดุลนะฮะเพราะ ว่า ไม่ใช่ว่ากินจนเมานะไม่ <laughs> กินเยอะก็ไม่ใช่เป็นยานะฮะก็คือกลายเป็นตรงนี้แต่ว่าถ้า
election. It's arguably the most significant reaction to Trump's disputed claims about irregularities.
เรากินแบบว่าวันละแก้วอะไรเนี่ย ก่อนอาหารนิดๆอะไรเงี้ยมันช่วยเจริญอาหารอะไรด้วยมันก็โอเคอ่ะมันก็ทำให้
With the president now
ระบบเลือดระบบผิวพรรณเรา
certain to exit the White House in 50 days,
ดีอะไรเงี้ย ระบบสูบฉีดโลหิตอะไรเงี้ย
there are reports he's considering imminent pardons
ก็โอเคแต่ว่าถ้ากินเยอะเกิน ก็ไม่ใช่ว่าจะ
his widow and three eldest children.
ดี I talk about why
The highest lawyer in the land and one of Donald Trump's most loyal allies,
when you drink is little every day, they will come that good for you,
arriving at the White House minutes after he issued a significant
healthy also. They will help for you about some your heart about blood pressure or something like that.
to the president's desperate bid to cling to power.
So they will can help you
US Attorney General William Barr declaring
for but if too much, you will know <laughs> it's drink
great fraud on scale that could have affected a different outcome in the election.
drunk. <laughs>
His break with the president significant. Before the election, William Barr had echoed Donald Trump's attacks on mail-in voting systems, foreshadowing possible fraud. But his weeks-long Justice Department investigation coming up empty. As the news broke, the president unleashed further claims of fraud on Twitter, citing hundreds of thousands of what he called fake ballots.
พอดีเก็บพริกด้วยพี่น้อง
Giuliani
เลยเก็บพริกไว้ให้เพื่อนพริกต้นเดียวพี่น้องดกมากดกแบบว่าเรากินไม่ทันอ่ะ
substantial irregularities
ที่จริงก็ถ้าเรากินไม่ทันเราก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ห้องฟิตห้องอะไรไว้ก็กินได้นานแต่ทีนี้
even as fellow Republicans
ก็เลยบอกอยากจะให้เพื่อนเอาไปกิน สดๆบ้างก็เลยเก็บใส่ถุงให้แกแล้วให้นางแล้วก็
urged them to do
Someone's going to get hurt, someone's going to get shot, someone's going to get killed.
The president's legal pursuit dragging on,
เก็บได้ทั้งสองถุง อ่ะ
even as he appears to be planning his exit. The New York Times has reported That he's considering granting preemptive pardons to his children, son-in-law and Mr.
อยู่เมืองนอกเมืองนา มีเพื่อนมีฝูง
Giuliani.
มีผักมีอะไรก็แบ่งกันพี่น้องเหยใครได้ของไทยอะไรมาก็แบ่งกัน
This as a court document surfaces revealing a lengthy Justice Department investigation into a cash for pardon scheme at the White House.
เขาให้เราเราให้เขาอะไรเงี้ยสลับกันไปบางวันเรนก็วันหยุดเนี้ยก็ลินก็ได้ทำ กับข้าว ก็เรียกเพื่อนมากิน
The extraordinary probe
หรือไม่งั้นก็ให้แวะมาเอา
whether a substantial political contribution was made in return for a presidential pardon.
แต่ อาทิตย์นี้ก็ลินยุ่งยุ่งวุ่นวายมากเลย
An injured president-elect trying to stay above the fray. Joe Biden emerging for the first time since fracturing his ankle on the weekend with a message of reassurance.
And I know times are tough, but I want you to know that help is on the way.
The president-elect unveiling his economic team, who will be tasked with digging the country out of its worst recession in a decade.
What's your name again? I forget.
As the pandemic rages, a staggering 51
Spinach.
Spinach.
million Americans are going hungry.
อ๋อ Spinach
Mr. Biden urging Congress to pass a stimulus package to rescue those teetering on the edge.
อารมณ์กินผักกาด เขา เรียกอะไรอะ กวางตุ้งแต่ว่ารสชาติไม่ได้เหมือนกวางตุ้ง
The president
ลักษณะใบเหมือนกวางตุ้ง
telling his supporters a Christmas present,
รสชาติเหมือนกับผักอะไรบ้าน
vowing to stand again in 2024 if he's forced out of the White House next month.
เราเลยกัน คิดไม่ออก ผักอะไรที่มันไม่ฉุนมากอะพี่น้องมันจะไม่มีกลิ่นฉุนมากอะแล้วก็ จะไม่ขม
To breaking news now, and the UK
แต่มันก็คืออร่อยอะใช้ได้เลยกลินชอบ
has become the first country to approve the Pfizer BioNTech coronavirus vaccine for widespread use.
เอามากินกับน้ำพริกเนี่ยวันหลังก่อนจะไปซื้อมา ไม่แพงด้วยนะที่นี่
The vaccine offers up to 95% protection against coronavirus, and Britain's vaccinator healthcare regulator
ถ้าผักพวก นี้ไม่แพงด้วยก็คือซื้อมา กินกับ ลวก ป่นอะไรอย่างเงี้ยนะป่นปลาน้ำพริก กะปิน้ำ
says it is now safe to roll out.
พริกปลาทูอะไรก็ช่างเอามาลวก
Vaccinations could start within days for people in
แก้ม มีประโยชน์ต่อร่างกายนะวิตามิน A สูง
priority groups. Well, the coronavirus is overwhelming hospitals across many United
Is it vitamin A too much? No, I think they have vitamin A
States in the US. There are now 100,000 COVID
I'm not sure.
thing like that.
patients in hospitals. That's more than ever before.
Testing times as Americans queue for hours for a COVID swab. These are now the country's busiest drive-thrus. Members of the National Guard manned this testing facility.
Have you had direct exposure with anyone that's tested positive that you know of?
More than 4 million Americans were infected last month alone, but still
พยายามเอาผักเยอะๆ เพราะมื้อกลางวันกินหนักมาก
using to limit non-essential
กินก็ไม่ได้ใช้ชวามาก
We're going to be respectful and polite, but we're not gonna stay home and shiver in fear.
ตอนนี้พี่น้องดุน กินจนจุก
Yeah.
จะทิ้งก็เสียดายซื้อแพง
Americans hospitalized with coronavirus, the healthcare system is at breaking point.
ลุงแกไม่กินชาวมากลุงแกกินอาหาร จีน อาหารจีนที่เขาทำสำเร็จเป็นกล่องนะพี่น้องเขาก็ขายไม่แพงนะ
Two-thirds of all ICU beds in New York hospitals are full.
กล่องละ 6-7 เหรียญ
This
แต่รสชาติก็ยังจีนๆนะ จืดๆมันๆ
psychiatric center converted into a COVID field hospital. Two new field hospitals on Rhode Island for COVID patients too.
มันไม่อยากกิน ก็เลย กินชาวาม่าแทน นะ
Food and Drug Administration under pressure from the White House
กาบับ เชลมานเป็นภาษาอิสลาม
to give emergency approval to the Pfizer and Moderna vaccines.
ภาษา อาหรับ
No one at FDA is sitting on his hands or her hands.
Like a new haircut?
เยอะ
Everybody's working really hard
ลืมบอกไปวันนี้
patients and get this done.
ไป ตัดผมมา
The Centre for Disease Control recommending that both vaccines are approved,
ไม่ได้พิถีพิถันอะไร พี่น้องขอให้สั้นก็เลยไม่ค่อยชอบผมยาว
100 million doses
รู้สึกมันคันแล้วมันอึดอัดแล้วก็เลยเป็นคนผมขาว
to doctors, nurses, seniors in nursing homes accounting
เวลา เราปล่อยให้ผมยาวมันจะเห็นผมขาวชัด
of all COVID deaths in the US.
แล้วก็ย้อมไม่ได้
If we can halt the
ก็เลยเป็นคนแพ้ หนักมาก
in the next 60 days,
ถ้าย้อมผมที่หนึ่งต้องเข้าโรง พยาบาลต้องรักษาแผล
vaccinating early,
ไม่คุ้ม
we can cut the death rate almost in
แผลก็ขึ้นบนหัวเลยก็เลย
Essential workers, police, teachers and supermarket employees
ไม่ย้อมตามอายุพี่น้องเลย คน 50กว่าแล้วจะไป อะไรนักหนาเนาะ
As we get into January, February, and March, and we get more and more priority groups, we will soon,
ไม่ยอม ปล่อยเลยตามเลย
as we get into
ก็เลยอาศัยตัดผมสั้นเอา
have vaccines
อีกอย่างเราก็เป็นคนชอบผมสั้นด้วยก็เลยติดนิสัยชอบผมสั้นตั้งแต่เด็กคือผมขาวเนี่ยเป็นเพราะตระกูลนะกลินมาทางพ่อ
We take the very best care of that vaccine is critical.
พ่อก ลิน ผมขาวตั้งแต่เด็กๆเลย
Much of the world waits for a vaccine, there's renewed debate on the origins of COVID-19,
ผม ขาวทั้งหัวเลย เป็นสีขาวหมดเลยกลินคงจะมาจากพ่อ แต่ก็กลินก็ยังไม่ถึงขนาดว่าขาวหมดมันขาวขาวแซมแซมแต่ถ้าผมยาวจะเห็น
reports that the coronavirus was likely present in the United States
ชัด
in December last year, weeks before it was first reported in China.
ก็เลยตัดผม สั้นเอา
Felicity Davey, SBS World News.
New South Wales has confirmed a further easing of COVID-19 restrictions to open up
เราเป็นคนทำงานเหงื่อไหลใครย้อยพี่น้องเหยทำหมอนวดแล้วผมยาวๆมันคันๆยังไงไม่รู้อะ
greater 100% capacity, while indoor stadiums and theatres can at 75%.
เฮ้ย
Private outdoor gatherings such as barbecues
อาทิตย์หน้าถ้ามีเวลาถึงจะทำกับข้าวพี่น้องเหย
And New South Wales Premier Gladys Berejiklian wants a balance between health and the economy.
ไม่รู้จะทำ เมนูอะไรต้องดูก่อน น่าจะ เป็น แกงเห็ดถอบพี่น้อง
Further positive tests would trigger restrictions.
ลืมไปซื้อเห็ดถอบ มา ครึ่งกิโล
New South Wales is doing more than all the other states. And that is a risk. As you notice, infection rates in other countries are increasing and the quarantine numbers
35 ดอล ครึ่งกิโล 35 ดอลตกเป็น
have infection going up.
เงินบ้านเราประมาณ 700กว่าบาท
So the risks are always there, but it's a question of how we manage that.
ก็ บ้านเรา เห็ดถอบก็ราคาประมาณนี้นะพี่น้องเห็ดถอบบ้านเรา
New South Wales recorded its 25th straight day without a local case
ลิตรละ 400-500ใช่ไหมล่ะ
of COVID-19 today.
300-400อะไรอย่างเงี้ย
And Victorian health officials say the source of coronavirus
เรามันส่งมาขายเมืองนอกมัน เป็นแช่แข็งมานะฮะรสชาติอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยแช่แข็งก็ใช้ได้มันไม่ใช่แช่แข็งละมัน
detected in the August Colac, southwestern from recovered case.
เขาแพ็คสุญญากาศมาก็ แช่แข็งนั่นแหละแต่ว่า
Despite the state recording its 33rd day without any
รสชาติมันจะดีกว่ากระป๋องอ่ะถ้าเป็นกระป๋องมันอาจจะออกเหม็นๆ
transmissions, authorities are still urging caution.
แต่ถ้าเป็นแช่แข็งแบบนี้มันจะไม่เหม็นนะครับพี่น้อง
Colac residents and visitors
รสชาติมันจะเหมือนเดิม
are being urged to come forward for testing if they have any symptoms.
ลินซื้อมาไว้ละแต่ยังไม่ได้
Coming up next, Christmas shoppers killed in
ทำกะว่าจะทำหลังจากนั้น
rampage in Germany. The driver was reported to be drunk. Also, New Zealand joins the global
เข้ามาเธอ
ทำไมเธอไม่รับสายฉัน
and Hong Kong dissident Michael Wong.
ฉันกำลังอัดวิดีโอเดี๋ยวฉันจะปิดวิดีโอตอนนี้แหละ
The life
The latest
ฉันจะบอกให้เอามาส่ง
ฉันกำลังอัดวิดีโอจะลง YouTube ไง
สวัสดีครับ
ทำไมสวัสดีค่ะ
ฉันกำลังอัดวิดีโอลง YouTube
โอ้ย
กำลังอัดวิดีโอลง YouTube แล้วทีนี้บอกอันนี้แหละ
ฉันโทรมาแล้วมันตัดใช่ไหม มันตัดกะ
บอกตัดดู มันก็ออกมันก็ทำงานเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ๋อ อัดไปทำไมอัดลง YouTube เหรอ
อืม
ไทยเดเซิร์ต
Thai dessert. Okay.
อันปีเคนขนมหม้อแกงกล่องละ
มา
กล่องละอันนี้เนอะ
เธอจะแยกทุ่งเลยว่าเออนั้นก็ว่าเธอจะได้มันถ้าว่ามันงามมันก็บางงามเท่าไหร่หรอกเธอ
โอ้ยแบบเป็นอย่างของเขามันไม่กิน
แต่ว่า แต่มันอันนั้นหังก่อเป็นห้องหังล่ะเป็นห้องหังก่อฉันจะให้มันโป่งอ่ะฉันเอาทอดไอ้ที่ว่ามันเก่าๆเลยพี่น้อง
ยัง
กะเพรากลินตัด กะเพรากับใบไอ้นั่น ใบชะพู ให้เพื่อนมาเอา เธอจะเอาไปแยกคือกันเองบอก
เออได้ได้
บอกฉันเอาถุงใส่ไปให้เธอเด้อ แล้วก็
นี่นะนี่นะ
จะ มีพริกนี่พริก
เดี๋ยวอันนี้บอกว่าอันไหนก็
อืม
เดี๋ยว
If you're experiencing abuse or domestic violence, contact 1800
ไหนบอกว่าอะไร นี่นี่นี่
อืม
ลืมบอกแกงกล่องละ10ค่ะ
RESPECT
เออเออ
online and by phone.
อันนี้ของอันต้นเจ้าของน้องออยกะ
พริกกะลินปลูกเอง
นี่นะ
เออ
อืม
หอมหอมเนาะของเขาเออเธอจะเอาถุงไปให้เธอแบ่งเลยอันนี้ของเธอก็คงแบ่งไปกับปอเนาะฉันเข้าห้องไปแข่งไว้ที่ว่าได้ตะยะได้สองถุงเออ
อันนี้เอออันนี้เลย จะบอก จะบอกเป็นนะ Not very good.
นี่จะเอาถุงใส่นี่นะถ้าเอาถุงใส่นี่นะเธอ เอาถุงใส่นี่นะ
I said I need lot chili. I eat a lot chili too.
เออ
Yeah.
ได้สองถุงอยู่นะเธอ พริกต้นเดียวนะนี่
Plenty there.
ไหน
เออ
อันนี้คือต้นเดียว
นี่พริกต้นเดียวได้สองถุงฉันก็เลยเอาไว้น้อยเดียว
อันนี้ก็สามสี่คาบแล้วเนี่ย
เออเอาฉันก็รู้ก็กินเผ็ดๆก็ยังพริกบ้านเห่าอะเนาะคือเผ็ด
เออ พูดถึงว่าไปเอาอันไปบ้านน้องออยอยู่เนี่ย
บอก
อันนี้ข้าวกล้อง
เธอก็ไปแบ่งกันเองมันบอกบางรู้แล้วก็อันนี้จะได้
เอาไปกันของตัวสองมาเจสั่งเปียกปูนสอง
บอกเออเออเออ เอออ้าว
แล้วอันนี้หม้อแกงสอง
เออโอเค เออ
อืม
อันนี้
อร่อย
อันนี้ซาวอันนี้12
อืม
เป็นกี่บาท32
32
โชว์ขอแลกขนมอ่ะ
พี่น้องเอ๋ยขนม มีคนไทยทำขนมขายขนมเปียกปูนอันนี้กล่องละเท่าไหร่ก่อน
6 เหรียญ
6 เหรียญนะครับพี่น้อง6 เหรียญแล้วก็อันนี้
ขนมหม้อแกง
ขนมหม้อแกง10 เหรียญเนาะ
10
เออ10 เหรียญอร่อยมากเจ้านี้พี่น้องเอ๋ยคนไทยทำไม่รู้มีฝีมือมากๆเลยอ่ะ
อืม
เออ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวเอาตังค์ไปเลย
จะไปแล้วนะโอ้ไว้ค่อยขึ้นก็ได้ กินข้าวกัน
เอาไปเลยเสียเวลา
I'm going now. I'm busy today.
Okay. Yeah, you're late coming home. <laughs> Yeah.
Yeah.
You have late customer.
Huh?
You have a late customer.
Yeah.
Yeah.
About 5 o'clock. 1 hour.
Wow.
Yeah.
That's a bit rough. Mm. <laughs>
What do you have for dinner?
เท่าไหร่ก่อนเธอเลิกละ
Steak
Moo.
เท่าไหร่ก่อน
หมู
Yeah.
สเต็กหมู
Steak moo. Yeah.
เท่าไหร่ก่อน30เท่าไหร่ก่อน
32 He said lost his brain.
Sorry. <laughs>
<laughs> แก่แล้ว
Yeah.
พี่ไปตัดผมมากะ
Five people have died, including
อืม
ฮะ
a baby,
เนาะเออไปตัดผมมา
ไปตัดผมมากะ
deliberately driven for more than a kilometre
เออ
ขอบคุณค่ะ
down a
ใช่
ไปค่อยเจอกัน
containerised
เออเออเขาไม่เจอกัน
เพื่อนจะไปนั้นรวมตัวกินรวมกัน
เออ มาเดินไปส่งแล้วนะ
บอบอบอ
เออ เออ
บายบายค่ะ
Bye bye.
เออโอเคนั้นเธอ
See you later.
Sure,
ก็ไปแบ่งกันเอา
See you next time.
เออได้ได้
จะเอาร่อนจอบให้มันเหลือต้นแบบว่าอันนี้เลยให้มันโป่งใหม่มันจะได้งามๆอืม
เออจัดไป
เออ มันจะได้งามๆแล้วก็ทำกับใบนั่นนักอะใบชะพูอะค่อนข้างนักหน่อย
It was about to drive Australian cartilage. People have been thrown
ไม่ใช่แกง
พ่อเธอยังเยื่อว่า
over
ตัดเป็นร่อนแบบนั้นเลย
pedestrianised street.
ว่าจะมีใบชะพู
เออเออ
Witnesses watching in
มัน
แกงมัน
horror as the
จะส่ง
หุ่นเข้าเออ
car zigzagged at
มาหนุนแล้วแฮม
เออ
speed,
ถ้าเราแกมาหนุน
viewing people seemingly
เออ
ไปค่ะเจอกันเจ้า
Thank you.
Among the victims, a 73-year-old woman and a 9-month-old.
Ay, that's one. Oh, I hope
Oh,
we have somebody to send it.
okay.
อืม ได้แล้วนะพี่น้องของหวานนะฮะของหวานมีหม้อแกงกับขนมเปียกปูนเดี๋ยวกลินจะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะกินของหวานต่อ ถามว่าแพงไหม
The driver after
ก็แพงหมายความว่าถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราแล้วนะแต่อยู่นี่ก็จะไปคิดเลยพี่น้องเพราะว่า
Nothing in the vehicle in recent days.
10 เหรียญ โอเคก
Say he was
็ถือว่า
and may be suffering from psychiatric problems.
เราทำไม่เป็นนะเนาะเพราะว่าขนมนะแล้วทีนี้เขาทำอร่อยเจ้าเนี้ยซื้อแล้วไม่ผิดหวังสักครั้งอะอร่อยมากใช้ได้เลยแหละ
Man sich zur etwaigen Motivlage nicht äußern kann.
อืม
Wir haben aber keine Anhaltspunkte.
เอาละฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องพอดีเพื่อนจังหวะมาพอดีอาจจะวุ่นวายนิดๆขอโทษด้วยนะฮะแล้วกลินจะขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กลินด้วยครับสวัสดีครับ
Mm.
12 people.
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.
Busier, but traditional festive season celebrations have been cancelled because of the pandemic.